สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ต่ายจะพาทุกคนมาดูต้นกะเพราค่ะ ซึ่งนี่ค่ะกระถางข้างหลังนี้เป็นต้นกะเพรานะคะ ที่ต่ายปลูกไว้ในกระถางค่ะ แล้วก็จากที่ดูแล้วเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตเห็นนะคะ ใบเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรคือเขาห่อเหี่ยวลงอะค่ะ ทั้งๆที่ได้รับแดดแล้วก็ได้รับน้ำอยู่เป็นประจำนะคะนี่ตัวนี้นะคะเกิดปัญหานะคะ ใบมันห่อห่อเหี่ยวนะคะ เนี่ยค่ะ เหมือนกับหงิกหงิกนิดๆนะคะ เหมือนกับใบเขาเนี่ยจะหงิกหงิกนิดๆนะคะ ทุกคน เอ่อตรงนี้ต่ายต้องบอกเลยว่าต่ายก็ไม่แน่ใจว่าเกิดโรคอะไรขึ้นกับกะเพราต้นนี้นะคะ แต่ว่าหลังจากที่เกิดปัญหานี้นะคะต่ายก็ลองมาฟื้นฟูต้นกะเพราค่ะ ตัวที่เกิดปัญหาเนี่ยต่ายลองมาฟื้นฟูเขาโดยการใช้ อี เอ็ม เพียงอย่างเดียวนะคะต่ายก็อยากจะรู้ว่าเจ้า อี เอ็ม เนี่ยสามารถฟื้นฟูต้นกะเพราใบนี้ของต่ายให้กลับมาสู่สภาพปกติได้หรือเปล่านะคะ หลังจากที่ต่ายทำการทดลองไปประมาณ สอง สัปดาห์ค่ะ ทุกคนต่ายรด อี เอ็ม ทุกๆ สาม วันนะคะ ทุกๆ สาม วันเลยต่ายจะรดด้วย อี เอ็ม ค่ะเนี่ยค่ะ ผลที่ได้นะคะ เราจะไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงใบที่เขาเกิดปัญหาให้กลับมาเป็นใบดีได้นะคะ ทุกคนก็คือเราต้องสังเกตยอดใหม่ที่เขาแตกออกมาค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเนี่ยค่ะ เป็นยอดใหม่ที่แตกออกมานะคะ ถ้าเพื่อนๆมองเห็นเนาะเดี๋ยวต่ายจะให้ดูใกล้ๆค่ะ นี่ค่ะทุกคนเป็นใบกะเพราที่แตกยอดออกมาใหม่นะคะ จะเห็นได้ว่าไม่เกิดปัญหาเหมือนใบเก่าๆแล้วนะคะนี่ค่ะ เปรียบเทียบให้เห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ ใบเก่ามีลักษณะใบห่อลงนะคะ ส่วนยอดใหม่ที่แตกออกมาเนี่ยจะเห็นได้ว่าเขาไม่มีอาการเป็นแบบเดิมแล้วค่ะ นี่คือผลของการใช้ อี เอ็ม เพียงอย่างเดียวในการฟื้นฟูต้นกะเพราต้นนี้นะคะ ซึ่งเป็นกะเพราที่ต่ายปลูกในกระถางปกติทั่วไปเลยค่ะ ทุกคนเนี่ยค่ะ จะเห็นได้ว่าเกิดโรคต่างๆนะคะ ใบหงิกใบงอ อาจจะเป็นเพลี้ยนะคะ เพราะว่าเท่าที่ต่ายมองด้วยตาเปล่าเนี่ยต่ายมองเห็นจุดดำๆติดอยู่ตามใบนะคะเนี่ยค่ะ เอ่ออาจจะเป็นเพลี้ยหรือไรนะคะ ที่มาเกาะตามใบแล้วก็สร้างปัญหาดูดน้ำเลี้ยงนะคะทำให้ใบเนี่ยเริ่มเหลืองนะคะ ตัวนี้เริ่มมีปัญหามาอย่างชัดเจนค่ะ แล้วพอต่ายสังเกตดูนะคะ หลังจากที่ต่ายได้ฟื้นฟูต้นกะเพราต้นนี้เนี่ยยอดใหม่ที่แตกออกมาเนี่ยมันกลับดีขึ้นแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนคือไม่เกิดอาการเดิมแล้วค่ะเนี่ยค่ะ อย่างที่ต่ายชี้ให้ดูเนี่ยนะ นี่ค่ะ ได้ผลดีมากนะคะ กับการที่ใช้ อี เอ็ม ฟื้นฟูค่ะ ตัวนี้นะคะต่ายไม่ได้เด็ดยอดนะคะต่ายปล่อยให้เขาแตกแขนงออกมาเลยนี่ จะเห็นได้ว่าเป็นแบบทุกกิ่งเลยนะคะ ที่เกิดปัญหาเดียวกันแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ ปลูกกระเพราหรือพืชอย่างอื่น ไม่ว่าจะเป็นโหระพาหรือนางลักนะคะ เอ่อ บางคนเรียกแมงลัก บางคนเรียกนางลักเนาะ ก็สามารถใช้ อี เอ็ม ในการฟื้นฟูได้ค่ะ ดูสิคะยอดใหม่ที่แตกออกมา ไม่เกิดปัญหาค่ะ ยอดนี้จะเห็นชัดเจนเลยค่ะ เพราะว่าเขาเกิดเป็นพุ่มสวยมาก แล้วต่ายก็ไม่ได้มีการเด็ดยอดนะคะ นี่เดี๋ยวต่ายให้ดูใกล้ๆ ไม่มีการเด็ดยอดค่ะ เขาแตกยอดออกมาเยอะเลยค่ะ ไม่ได้เด็ดยอดเลยนะคะ นี่ไม่มีการเด็ดยอดนะ แตกออกมาเยอะแล้วก็สวยนะคะ ใบคือสดชื่นนะคะ ใบตั้งชูตรง ไม่ห่อเหี่ยวนะคะ สังเกตได้เลยนี่ขนาดในกิ่งเดียวกันนะคะ ทุกคน นี่คือกิ่งเดียวกันนะคะ ตัวนี้ห่อเหี่ยวมากค่ะ ใบเนี้ย ใบตรงที่มือไต่จับเนี่ยห่อเหี่ยวมากๆนะคะ ส่วนใบด้านหน้านี้คือสดชื่นมากๆเลยค่ะ นี่คือผลของการใช้ อี เอ็ม นะคะเนี่ยค่ะทุกคนเป็น อี เอ็ม ที่ต่ายได้ทำเองขยายเองไว้ใช้นะคะ ก็ซื้อหัวเชื้อมาแล้วก็ทำการขยายเก็บไว้ใช้ค่ะ ลดต้นทุนช่วยประหยัดด้วยนะคะ ใครยังไม่ได้ดูคลิปการขยาย อี เอ็ม เดี๋ยวต่ายก็จะแปะไว้ให้ในกล่องใต้ เอ่อ ในกล่องข้อความนะคะ ใต้คลิปนี้ค่ะ วิธีการใช้ อี เอ็ม เนี่ยต่ายก็เตรียมน้ำลงในกระแป๋งแบบนี้นะคะ เนี่ย เอ่อ ในถังนี้ก็ประมาณ สาม สี่ ห้า ลิตรเนาะ ประมาณนี้เรากะคร่าวๆเอาเลยค่ะ ไม่มีอัตราการใช้ที่แน่นอนนะคะ เทลงไปเลยนี่ ในช่วงที่เรากำลังฟื้นฟูต้นพืชนะคะ เรารดไปเลยทุกๆสามวันค่ะทุกคน ใช้ อี เอ็ม รดทุกๆสามวันนะคะ ส่วนการรดน้ำตามปกติเนี่ย ต่ายก็ไม่ได้รดทุกวันนะคะ ต่ายก็จะดูความชื้นของดินเป็นหลักค่ะ ถ้าเริ่มแห้งต่ายจึงมารดค่ะ ถ้ายังมีความชื้นอยู่ต่ายก็ไม่ได้รดค่ะ
ลงไปในไหนเหรอ
อ่า ราดรดลงไปได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะเท่านี้นะคะ เป็นการดูแลฟื้นฟูต้นกะเพราโดยการใช้ อี เอ็ม ค่ะ ผลที่ได้ก็นี่เลยนะคะ สดชื่นมากๆเลยค่ะ เท่านี้นะคะ สำหรับใครอยากฟื้นฟูพืชนะคะ ต่ายก็อยากจะแนะนำเลยนะคะ ว่าลองใช้ อี เอ็ม ในการฟื้นฟูพืชผักของเพื่อนๆดูนะคะ เนี่ยค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ